สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสักการะ พระอนุสาวรีย์เสด็จเตี่ยนะครับ หรือว่าพระอนุสาวรีย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์บนเขาพระตำหนัก หรือว่าเขาสทรห้านะครับ ไปทุกคน ตอนนี้ผมกำลังขับรถขึ้นบนเขานะครับ เนี่ยทางขึ้นก็จะประมาณนี้ ผมหวังว่าที่จอดรถจะโอเคนะครับ แต่ปกติแล้วนะครับ ที่จอดรถก็ค่อนข้างที่จะสบายนะ เวลานี้มีอยู่นะ นี่ เดี๋ยวผมลงไปจอดฝั่งนู้นดีกว่า แล้วค่อยเดินเข้ามานะครับเนี่ยครับ เลี้ยวขวา ถ้าตรงไปก็จะลงเขานะครับ นี่ เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผม น่าจะมีที่จอดว่างอยู่ มีครับมี ทางค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงนะครับข้างรถตู้ได้อยู่คันหนึ่งข้างรถตู้ได้อยู่หนึ่งคัน นี่ได้ที่จอดแล้วครับทุกคน ป่ะเราได้ที่จอดแล้ว เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านก่อนจะถึงนะครับ ก่อนจะถึงพระอนุสาวรีย์ของกรมหลวงชุมพรนะครับ เราก็จะเดินมาผ่านจุดชมวิวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูจุดชมวิว ฝั่งนี้นะครับจะเป็นวิวทะเลพัทยา นี่ครับ สถานที่ปลอดบุหรี่นะครับ ตามกฎหมายผู้ใดฝ่าฝืนโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ด้วยความปรารถนาดีจากเมืองพัทยานะครับ ห้ามดูบุหรี่นะครับ เพื่อ เพื่อลดมลภาวะมลพิษนะครับ ประมาณนี้เลย โอ้โห ฝั่งนี้ทะเลสวยครับทุกคน ทะเลฝั่งนี้สวยมาก แต่เมื่อกี้ฝั่งจอมเทียนมองอะไรไม่เห็นเลยทุกคนครับไปจะไปฝั่งพระอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรกันดีกว่านี่ครับตรงนี้ก็จะมีเวลาปิดเปิดนะครับ เปิดเวลา เจ็ดโมงครึ่ง ปิดเวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับผม นี่ครับ จุดชมวิวเขาสทรห้านะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สองดอกครับพี่
หยิบได้เลยครับกุหลาบสองดอกธูปหนึ่งกำ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ธูปหนึ่งกรัม อ๋อ ขอบคุณมากครับ นี่ครับ กุหลาบสองดอก ยี่สิบบาท ห้าดอก ธูปหนึ่งกรัม สี่สิบบาท กุหลาบเก้าดอก ธูปหนึ่งกรัม หกสิบบาทนะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมชุมพรจุติอิติกระนังสุโขนะโมพุทธายะ นะมะปะทะจะภะคะสะมะอาอุ โอมชุมพรจุติอิติกระนังสุโขนะโมพุทธายะ นะมะปะทะจะภะคะสะนะมะอาอุ โอมชุมพรจุติมะ อิติกระนังสุโขนะโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะคะสะมะอาอุสาธุสาธุ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นท่าเรือแหลมบาลีฮายนะฮะณจุดตรงนี้นะครับก็จะสามารถ มองเห็นท่าเรือ สวยงามมากนะฮะ ตรงนั้นนะครับท่าเรือนะครับทางเดินไปสู่ไปลงเรือนะครับก็จะมีความสวยงามมากครับผมทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะนะฮะทุกวันนี้
然后我给你们拍，还可以去那边，那边看不到。
ครับผมสำหรับคลิปนี้ Khuninn ขอตัวไปทำงานแล้ว Khuninn ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ